เราจะมารีวิว ร้านบุฟเฟ่นะครับกังนัมบาร์บีคิวสาขาลาดกระบังนะครับ โดยวันนี้เราจะมากับพวกพ้องนะครับ โชคร้ายนิดนึงที่วันนี้ฝนตกหนักนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศภายในร้านนะครับ โซนแรกที่เราจะแนะนำก็คือโซนน้ำดื่ม ต่อจากน้ำดื่มก็จะเป็นพวกอาหารทานเล่นนะครับ โดยมีให้เลือกหลายอย่างเลยครับ ส่วนนี้ก็จะมีซุปนะครับต่างๆ ซุปกิมจินะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นผักนะครับ ที่เราไปย่างแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีพวกเนื้อพวกอะไรด้วยนะครับ เนื้อที่นี่ค่อนข้างสดสะอาดนะครับ อันนี้จะเป็นโซนน้ำจิ้มนะครับ อันนี้จะเป็นพวกกิมจิ ในส่วนนี้จะเป็นเนื้อสามชั้นนะครับ แล้วเนื้อสันในนะครับ สามชั้นนี่บอกได้เลยว่าเด็ดมากๆนะครับผม อันนี้ก็เด็ดเหมือนกัน แนะนำให้มาลองทานกันได้นะครับ ที่สาขาลาดกระบัง ของทุกอย่างอร่อย